สวัสดีครับมาเช็คดวงรายวันผ่านพลังงานไพ่ยิปซีของวันพุธที่ หก กันยายน สองห้าหกหก นะครับ ซึ่งตรงกับวันแรมหกค่ำเดือน เก้า ปีเถาะนะครับ วันนี้สีที่ใช้เสริมดวงทางด้านโชคลาภจะเป็นสีเทานะครับ แต่สีที่เสริมทางด้านการอุปถัมภ์เลยดวงชะตาแล้วก็คือจะเป็นสีเหลืองอ่อน สีขาวและสีส้มนะครับผมสีที่ห้ามใช้วันนี้จะเป็นสีชมพู เลขนะ มงคลประจำวันนี้เลยจะใช้เลข สอง เลข แปด เลข ห้า เลข เก้า ถือว่าเป็นเลขมงคลนะครับผม แต่ก่อนที่จะไปรับฟังคำพยากรณ์คนที่ชมทาง TikTok และทุกๆแพลตฟอร์มนะครับ กดไลค์กดหัวใจแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นธรรมทาน คอมเมนต์เพื่อรับพลังงานบวกๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับผม วันไหนที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ดีนะครับ ให้คอมเมนต์ว่าน้อมรับพลังงาน แต่ถ้าวันไหนที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ไม่ดีให้คอมเมนต์ว่าขอเคลียร์พลังงานนะครับผมเอาละครับ ใครที่เพิ่งมาเจอคลิปอาจารย์เป็นครั้งแรกไม่อยากพลาดคอนเทนต์ดีๆนะครับ กดติดตามโปรไฟล์ให้กับอาจารย์ไว้ในทุกแพลตฟอร์มเอาไว้ด้วยนะครับ ท่านที่สนใจที่จะดูดวงส่วนตัวนะครับ มีค่าเปิดดวงอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ใครสนใจคนที่ชมทาง TikTok กดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ของอาจารย์เข้าไปโอนเงินจองคิวกันเอาไว้ก่อนได้เลย ส่วนคนที่ชมทางแพลตฟอร์มอื่นๆคุณสามารถ ติดต่อได้ทั้ง inbox ของแต่ละแพลตฟอร์มเอาไว้ได้เลยนะครับผมอ่ะมาเลยครับ สาธุพุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดด้วยนะโมพุทธายะนะครับใครชมจนจบขอให้ประสบความสำเร็จสมหวังดังใจปรารถนา ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ครับผม ได้ไพ่ The Fool นะครับนะวันนี้เป็นวันที่ชิลๆของคุณนะครับนะกิจการงานต่างๆนะครับ ต้องบอกว่าจริงจังสักหน่อยนะครับ ถ้าไม่กำหนดเป้าหมายอะไรก็จะไม่สำเร็จนะครับ เพราะคุณดูสบายๆเกินไปนะครับ แล้วก็ ทำอะไรไปเรื่อยๆนะครับ การเงินก็เช่นกันวันนี้ยังเก็บเงินไม่อยู่นะครับได้น้อยแต่ก็นะครับแค่พอใช้นะครับ สุขภาพในวันนี้ให้ระวังอาการเวียนหัวนะครับพวกโรคลมต่างๆนะครับ คนโสดครับ วันนี้ความรักคุณยัง สบายๆยังไม่ได้คิดจริงจังกับใครนะครับ คนที่มีคู่ในวันนี้คุณเบื่อๆอยากจะปลดปล่อยอยากจะนะครับ ไปเที่ยวให้จิตใจมันร่าเริงดูบ้างนะครับนะความรักจะได้ดีขึ้น วันนี้ขอพรขอโชคลาภนะครับ อย่าลืมไปปล่อยนกปล่อยปลาและที่สำคัญไหว้องค์พระพิฆเนศนะครับ เทพเจ้าแห่งการขจัดอุปสรรคจะได้มีโชคลาภนะครับผม ท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับ ได้ไพ่สิบดาบนะครับ วันนี้กิจการของคุณนะครับ ค่อนข้างจะซีเรียสนะครับ แล้วก็จริงจังมากๆเลยนะครับนะฮะตัวคุณเองในวันนี้เนี่ยนะครับ ดูเหนื่อยหน่อยกับปัญหา ความเครียดความ คิดเยอะนะครับถ้าใครจะทำธุรกิจนี้ต้องระมัดระวังในเรื่องของการเซ็นสัญญานะครับการเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้ให้ระวังจะเดือดร้อนกับปัญหาค่าใช้จ่ายหรือว่าจะถูกหักหลังนะครับสุขภาพนะให้ระวังอาการปวดหลังปวดกระดูกปวดตามข้อนะครับผมคนโสดครับวันนี้ความรักของคุณนะครับให้ระวังคนที่มีตำหนิและความรักมักจะผิดหวังนะครับคนที่มีคู่นะครับวันนี้ให้ระวังความหวาดระแวงการมีปัญหาและความขัดแย้งซึ่งกันและกันนะค่อยๆปรับความเข้าใจเนาะวันนี้ขอพรขอโชคลาภนะครับให้ไปทำบุญโรงพยาบาลสงฆ์นะครับแล้วก็ขอพรจากองค์พิฆเนศเทพเจ้าแห่งการขจัดอุปสรรคครับผมนะจะได้มีโชคมีลาภกับเขาบ้าง ท่านที่เกิดในวันอังคารครับ ได้ไพ่สองไม้เท้านะฮะวันนี้คุณเป็นคนที่มองการไกลนะครับบางครั้งคุณอาจจะมองข้ามช็อตในปัญหาหรือกิจการที่คุณทำอยู่นะครับเพราะอาจจะมีการวางแผนไว้ล่วงหน้าในเรื่องของการทำงานอันนี้ถือว่าดีนะครับการเงินนะครับคุณเป็นคนที่รอบคอบนะครับทำอะไรก็มักจะมีแผนสำรองที่ดีนะครับผมนะสุขภาพครับวันนี้ดูแข็งแรงการเจ็บป่วยก็ไม่มีอะไรนะครับคนโสดครับวันนี้สถานะความรักของคุณนั้นถือว่าดีมากๆเลย นะครับมีแผนสำรองมีสิ่งดีๆกำลังเข้ามานะครับคนที่มีคู่นะครับผมความรักที่คุณรอคอยจะชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับนะแล้วก็ สถานะทางครอบครัวนี้ถือว่ามั่นคงทีเดียวนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไปขอพรกับองค์พระแม่ลักษมีและองค์พระพิฆเนศนะครับ จะได้ประสบความสำเร็จนะครับผม ท่านที่เกิดในวัน พุธกลางวันและกลางคืนครับ ได้ไพ่เก้าไม้เท้านะฮะวันนี้กิจการของคุณเองเนี่ยนะครับ คุณสู้จนเหนื่อยเลยนะครับคุณเป็นคนขยันแล้วก็ อดทนมากๆเลยในการที่คุณจะทำงานอะไรให้มันประสบความสำเร็จนะครับต้องดูแลตัวเองด้วยนะครับนะมุกงานมากเกินไปก็ทำให้เหน็ดเหนื่อยได้เหมือนกันนะครับนะแต่ว่างานนั้นสำเร็จนะครับการเงินก็เช่นกันครับในวันนี้นะต้องมีการเรียงลำดับค่าใช้จ่ายนะครับให้ดีๆถ้าไม่งั้นคุณอาจจะแย่ก็ได้นะครับ สุขภาพครับช่วงนี้ให้ระวังการเจ็บป่วยเนื่องจากการทำงานหนักครับคนโสดความรักนะวันนี้คุณรู้สึกคุณท้อคุณเพลียกับความสัมพันธ์เหลือเกินนะครับอ่าจนแบบพักสักครู่ก็ดีนะครับผมคนที่มีคู่นะครับวันนี้ถ้าคุณไปคาดหวังว่าทำอย่างนั้นแฟนจะรู้สึกดีไหมยังไงถ้าหวังที่ call to action จากแฟนน่าจะแบบยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปหวังเลยครับ เพราะยิ่งหวังยิ่งไม่ได้นะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภ นะครับพุธกลางวันให้ไหว้องค์พระพิฆเนศครับพุธกลางคืนก็เช่นกันนะครับขอความสมหวังเกิดขึ้นแก่คุณนะนะครับ ท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับ ได้ไพ่ ได้ไพ่ห้าดาบนะครับแหมจริงๆวันนี้คุณเป็นคนที่ดื้อรั้นนะครับ มักจะทำอะไรก็แล้วแต่ให้ระมัดระวังการมีปากเสียงหรือมีปัญหากับผู้ใหญ่นะครับนะครับคุณเอาแต่ใจตัวเองนะงานก็เลยแบบ ดูค่อนข้างจะเสียงานหน่อยนะครับแต่ว่าอาจารย์แนะนำว่าให้คุณเนี่ย เผาความดื้อลงมานิดนึงนะครับฟังผู้ใหญ่ฟังคนอื่นเขาแนะนำบ้างนะครับจะได้ดีขึ้นการเงินในช่วงนี้ยังไม่ดีนะครับต้องเหนื่อยต้องฝ่าฟันเยอะเลยลองเรียนรู้ลองค่อยๆปรับตัวเองหน่อยดีกว่านะครับสุขภาพครับวันนี้ให้ดูในเรื่องของอาการเจ็บป่วยนะครับโรค เก่าๆที่เคยเป็นแล้วก็จะกลับมาเป็นอีกส่วนใหญ่จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องโรคภายในท้องนะครับ คนโสดครับวันนี้ความรักของคุณนั้นคุณเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองนะครับ อ่าก็เลยรู้สึกว่าคนที่อยู่ใกล้ๆนะจะอึดอัดนะครับคนที่มีคู่นะครับบางครั้งบางทีคุณต้องฟังความเห็นของแฟนคุณด้วยนะครับเพราะบางทีตัวคุณเองเนี่ยนะครับอ่าบางทีก็ดื้อเกินไปแล้วก็นะครับมักจะเอาใจแต่ตัวเองสำคัญเลยทีเดียวนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ขอกับนะองค์หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับหรือพระพิฆเนศปางประทานพรครับผม ท่านที่เกิดในวันศุกร์ครับ ได้ไพ่ The Justice เทพีแห่งความยุติธรรมนะฮะวันนี้ชอบช่วยเหลือคนอื่นนะครับแต่ว่าช่วยเขาแล้วนะครับนะ ก็มักจะ ระวังนิดนึงนะครับเขาจะไม่ช่วยกลับคืนถ้าคุณอยากจะช่วยเขา คุณต้องช่วยให้เขาพ้นแต่ไม่ต้องหวังว่าเขาจะมาช่วยอะไรคุณคืนเพราะมันจะไม่ได้ตามนั้นครับการเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้ให้ระวังมีปากมีเสียง จะขึ้นโรงขึ้นศาลในเรื่องของการเงินครับ สุขภาพให้ระวังในเรื่องของน้ำเหลืองเสียภูมิแพ้แพ้อาหารนะครับนี่ต้องระวังด้วยคนโสดนะครับวันนี้ความรักยังไม่สมหวังนะครับ บางทีคุณก็มีตัวเลือกเยอะเลยนะครับนะ คนที่มีคู่นะครับวันนี้นะจะพูดจะจาอะไรนะครับกับคนรักของคุณนั้น นะครับเขาเป็นคนที่ขี้งอนและขี้อ่อนไหวง่ายนะครับเพราะฉะนั้นใจเย็นๆหน่อยก็แล้วกันวันนี้ขอพรขอโชคลาภนะครับให้ขอกับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่เป็นองค์พระแม่ศรีอุมาเทวีนะครับผมและพระพิฆเนศครับ ท่านที่เกิดในวันเสาร์ครับ ได้ไพ่ราชินีเหรียญ Queen of Pentacles นะฮะกิจการของคุณนั้นโอ้จะประสบความสำเร็จคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของความงามนะครับหรือแม่ค้าพ่อขายเนี่ยถือว่าวันนี้จะได้กำไรงามนะครับการเงินก็ถือว่าได้มีได้เงินก้อนเข้ามาจากความสามารถของตัวคุณเองนะครับสุขภาพครับในช่วงนี้ก็จะเหนื่อยในเรื่องของการทำงานหนักเกินไปคนโสดนะครับวันนี้คุณยังไม่ค่อยแคร์ในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่นะครับสนุกกับการทำงานมากกว่าคนที่มีคู่นะครับวันนี้คุณต้องหันกลับมาเอาใจใส่คนในครอบครัวแล้วบางครั้งทำงานเยอะเกินไปนะครับก็ทำให้เรานั้น ไม่ค่อยเอาใจใส่กับคนในครอบครัว นะครับอ่าอันนี้ก็ต้องคุยกัน วันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ขอกับองค์พระแม่ลักษมีเทพีแห่งความสุขและความร่ำรวยนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ ช่วยแชร์เพื่อเป็นธรรมทานและสะพานบุญนะครับ และที่สำคัญคนที่ กดติดตามแล้วก็คนที่ ชมจนจบนะฮะทุกท่านขอให้มีความสำเร็จในทุกๆประการจากพรของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับผม